เขาคิดว่าคุณจะจับใช้แล้วครูยังทำไม่ถูกเลย
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ในการอบรมนะคะโรงเรียนสุจริตนะให้กับนักเรียนชั้นมห้า
มาเนี่ยนะครับมาเนี่ยถ้าครูพูดตามครูได้ถูกต้องครูจะให้เธอกลับไปนั่ง
กับมหก นะคะ เรามาดูกันว่ากิจกรรมจะสนุกสนานแค่ไหนนะคะไปดูกันเลยค่ะ
เราจะเริ่มต้นกระบวนการกันแต่ถ้าไม่กลุ่มนี้
ปรบมือเขียด ปรบมืออึ่งอ่าง เฮ้ยทำไมมันค่อยลงค่อยลงค่อยลงวะ กูพูดเสียงดังนะปรบมือหมา ปรบมือกบ ปรบมือกิ้งก่า ปรบมือกิ้งกือ อ่า ฝึกสมองกันนิดนึงนะครับเช้าๆเนาะ
ชื่อ ตัวน้องนี้ชื่อ ชื่ออะไรชื่อ ชื่ออะไรนะชื่อแพรวน้องชอบห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะสรุปว่าเพื่อนจะช่วยไม่ได้ลุกยืนตัวน้องนี้ชื่อแพรวยืนตัวน้องนี้ชื่อแพรวน้องชอบแซวอวัยวะ เรามาสะบัดอวัยวะเฮ้เฮ้เรามาสะบัดอวัยวะ ตัวน้องนี้ชื่อ ตัวน้องนี้ชื่อปุ๊กน้องชอบ น้องชอบซุกอวัยวะ เรามาสะบัดอวัยวะ เรามาสะบัดอวัยวะ ตัวน้องนี้ชื่อ ตัวน้องนี้ชื่อต้าน้องชอบ น้องชอบอ้า อวัยวะ เขาหมายถึงอ้าปากหรอเพื่ออะไรพวกเลยเรามาสะบัดอวัยวะ เรามาสะบัดอวัยวะ ตัวน้องนี้ชื่อ ตัวน้องนี้ชื่อ ต้อมน้องชอบ อวัยวะ เรามาสะบัดอวัยวะ ตัวน้องนี้ชื่อ ตัวน้องนี้ชื่อเบนน้องชอบ ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ลุกยืนโอเคขอเสียงปรบมือให้สี่คนหน่อยครับ
เข็น
ไป ถ้าคุณชื่อเบนอ่ะคุณจะชอบเข็นอวัยวะ
หู จมูก ตาอ่ะตามีฟันด้วยตา เอาลืมตายิงฟันหน่อยเร็ว สามสองช้าๆนะครับตาหูจมูกปากตาสองมือลูกสองมือ ตาหูจมูกปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา สี่คนสี่คนยืนหน้าแถวแต่ละตัวเลย อย่างนี้กลุ่มใครกลุ่มมัน ถ้านะครับผู้นำของกลุ่มไหนผิดครูจะให้จับกลุ่มนั้นทั้งกลุ่มขึ้นเต้น ตาหูจมูกปากตาหูจมูกป ปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ทำไม่ได้จิ้มด่าเพื่อนแม่ง ไม่เอาแล้วอ่ะทีนี้ในแถว
ยินดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา
ไม่มีใครผิดเลยอ่ะ
ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา
จำปีเสียบหูอีปุ๊
เก็บดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊
ได้ไหม ยากไหม ไม่ยากไอ้รอบหนึ่ง นะ เก็บดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊
เก็บดอกจำปี
อ่า อะไรของเขาอะ อะไร เก็บอ่าสามสองหนึ่งสามสี่เก็บดอกจำอะไรนะ เก็บดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊
เก็บดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊
เออมันอาจจะง่ายเนาะพูดได้ไหมอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งหมอนลอยน้ำมาพูดตามครูหมุนหมอนพูดตามครูหมอนลอยน้ำมา
หมอนลอยน้ำมา
ลอยน้ำไปถอยหมอน ลอยน้ำไปถอยหมอน
ลอยน้ำไปถอยหมอน
อ่าพูดเร็วๆหมอนลอยน้ำมาลอยน้ำไปถอยหมอน ไอ้คนนี้เดียวปล่อยเขาจะยอมแพ้แล้วเอาได้มันไม่ยากหมอนลอยน้ำมาลอยน้ำไปถอนอ่ะถอยหมอน อะไรนะ จำไม่ได้หมอนลอยน้ำมา
หมอนลอยน้ำมา
ลอยน้ำไปถอยหมอน
ลอยน้ำไปถอยหมอน
อ่า
นี่ก็เป็นกิจกรรมบางส่วนนะคะที่ละลายพฤติกรรมเด็กก่อนที่จะอบรมนะคะให้ความรู้กับเรื่องของโรงเรียนสุจริตนะคะ
ใช่นะครับบางคนอาจจะเคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่าโรงเรียนสุจริตเขาทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไรสไลด์ต่อไปเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ
พอดีว่าคาบนี้นะคะ
เรามารู้จักก่อนว่าความเป็นมาของโรงเรียนสุจริตมันมีที่มาอย่างไรนะครับโรงเรียนสุจริตนะครับมันมาจากยุทธศาสตร์ชาตินะครับว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
KruFai มีสอนมหนึ่งพอดีนะคะยังไงก็ขอฝากกิจกรรม โรงเรียนสุจริตของโรงเรียนหนองวัวซอพิทยาคมไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ